เมื่อนี้ก็เป็นมือยำแหล่งแนาะอ่าลุงคนก็ไปจ้างขึ้นมาหุงมาขึ้นมาละกอซ้ำซ้ในเงินหมักอีซีเล่ามาซุ่มคนนี้นก็กกอีนรวดมาทายคลิปการห้าปูห้าปากของพี่น้องบ้านเขาบ้านพวกเอ็งนี่เนี่ยเลี้ยวเป็นเนื้อมันก็เป็นขอนกุ้มคนละคนน่ะเป็นตาส้มป้าคนลนเนื้อหรือนขอนกุ้มละคนน่ะเป็นเพิ่นหรอเหมือนขอนกุ้มบนน่ะน้าอะไรแล้วแม่ป๋าถือขาเจ้าห้าหมาเนาะ วันหนึ่งนี่เป็นป่าหย่อนป่าอย่างนี้แหละนี่ข้าเจ้าห้าปู่ห้าป่าเป็นอาชีพของคนนอกบ้านยักเออคนทุกคนจนบ้านนอกนของเขานี่แหละนะครบเนยกินก็กินน้ำธรรมชาติเนาะมาเดียกินหินเด้อ่ห <c oughs> ินเนาะอะไรจับอะ้รได้เนี่ยพักเมะเนี่ยะออกคลิปถทาแล้วเนี่ยเอ้ยให้นั่งดูไอ้เอ้ยให้นั่งแล้วเป็นหูจับทักถ่ายเนาะผนก็ทักถ่ายมาหลายคนไอ้เมะวันหนึ่งลุงคนก็ยืนนั่งไปเหอะครับ ปานักปะเชลเม่นี one, ่หลักอีทายการพคนปล่อยมงปล่อยมองเนาะว่าพคนห้าก er ินแนวใดแนวใดลงน้ำแนวใดป่าเป็นแนวใดปีแรกก็จะมีเท่านึงอันห้าปูห้าป่าเดือนนี้เป็นเดือนยังนี่เดือนเจ็ดอะเดือนยังนานน้ำขึ้นป่าเดือนหกเนาะเดือนหกเพิ่งก็ยิ่งุคันมากหมาเป็นซะพร้อมกระทางเงินต่าแล้วบ่ะมาห้าร้อยแดงแดงแต่ว่าเดือนหกบานเฮามันลงน้ำห้าปูห้าป่านำกินตีนโนอมกัะเจื้ออมกัะเจียว มันเสียเมฆก็ัะเกึบอย่างนะสั่งเอาจ้างประเทศจีนเลยเกือบอย่างน่ะครูตั้งซ่องร้อยบาทไว้เนี่ยเงินป่าพอฮักเมฆทันได้มาอันนี้กำลังอีแปลงเป็นแปลงหมองเหมือนเข้อทีเข้อทางนุ่งกะหนุ่คนก็จะขึ้นไปซื้อขั้นตังค์นึงเนาะค่าทายหุ้นทายห้อยก็ได้มีขั้นตังค์ให้คนจักขวดจับยังอ้าแล้วโอเคหนุ่คนจะขึ้นไปซื้อน้ำม่วงมีมกันวันนี้ก็มาเมื่อกี้มาท้ายหุบว่าหมาห้ามูครูว่ามาห้าปู่ห้าป่าเนาะ ไปกับได้ขึน่นฟ้ากับยิตกแน่นพี่น้องบึงฟ้ามืดโมดินหมดแหละก็เลยมาข้อป่าข้าเจ้ามาจีม,จม,ามาจีมาปิงนะมาจีมาปิงเนาะบ่มีคลิปยังแฟนๆบึงก่อนวันนี้ก็มาห้าผู่ห้า,หาป่าบ่ทันได้ห้าเทื่เนาะก็ข้อข้อมูลข้อคู่ว่าข้อป่าไปปิงแน,น่เนาะก็มาได้ต่อไฟทางพีก็ย่างพลานพินโอ้เจ็บบ่นี่ก็เป็นเอาตั้นเนี่ยเป็นมาสบายดีถ้าไข่ในแม่ สวัสด right? <c oughs> ีบ่เอออันนົ้นก็เป็นน้ําหัวเพิ่นนั่นน่ะข้าวจั่วอ๋อสวัสดีเสวัสดีเอาซดีว่านเบิ่งออกคลิปเราอ่าบ่ไวันสุกแล้วลูกคนจะสิมาเบิ่งเนา